สวัสดีค่ะ วันนี้เรามายำมะม่วงปูม้าปลาร้านัว เรามายำกันเลยจ้า เรามีมะม่วงเปรี้ยว แล้วก็มีปูม้า หอมแดง ผักชี ราก ชีใบเลื้อย เรามายำกันเลยจ้า ใส่น้ำปลาลงไป หนึ่งทัพพี น้ำปลาร้านัวๆ หนึ่งทัพพีจ้า ชูรสลงไปนิดหน่อย แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ตาลปี๊บลงไป ละลายส่วนผสมให้เข้ากันก่อน น้ำตาลปี๊บ ละลายส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่พริกกระเทียมลงไปจ้ะ เผ็ดเผ็ดจี๊ดจี๊ด ใส่มะม่วงลงไป มะม่วงเปรี้ยว ใส่หอมแดงลงไป คลุกให้เข้ากันก่อนจ้ะ น้ำลายแตก กลิ่นยั่วๆมาแล้วจ้า น้ำลายไหล ใส่ปูม้าลงไปแล้วก็ผักชีลาบ คลุกให้เข้ากันเลยจ้า อืม น้ำลายไหลแล้วพี่น้อง จี๊ดมาก เตรียมจานกันเลยจ้า วันนี้มีผักกาดแก้วเยอะๆ มาตักใส่จานกันเลย อื้อหือยั่วๆ กลิ่นปลาร้านัวๆ อื้อหือเต็มจานเลยจ้า เสร็จแล้วจ้ะ น่ากินไหม มาจ้า แซ่บๆนำกันเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้เรามากินยำมะม่วงปูม้าปลาร้านัวเนาะ ยำมะม่วงปูม้าปลาร้านัว น้ำปลาร้าแซ่บๆนัวๆเลยจ้า เรามากินกันเลยจ้า อืม น้ำปลาร้า น้ำลายแตก เรามากินกันเลย วันนี้มีผักกาดแก้วจ้ะวันนี้ อืม นัวคัก นัวปลาร้า มีปูม้าด้วย กินยากนะ แต่ก็อยากกินปูม้า แซ่บนัว ยำแซ่บๆ แซ่บๆนัวๆ แซ่บหลาย มาจ้าผู้บ่าวผู้สาวสายแซ่บ เมนูแซ่บจริง แซ่บจี๊ดๆเลยจ้า อืม มะม่วงเปรี้ยวเข้ากัน ผัก ผักกัดแก้วมาแก้ม น้ำปลาร้านัวมาก แซ่บคัก ยำตำก็อร่อย ง่วงๆอยู่สั่งเลยนะเนี่ย เผ็ดนะ เผ็ดซีซาดเนี่ย คนเดียวจะหมดละ กินข้าวคนเดียวทุกวันจ้าหาเพื่อนกินใน YouTube นี่แหละจ้ามาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อ กินเป็นหมู่กันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ แซ่บค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่แวะเข้ามารับชมค่ะ